สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบพ้อกับสาวส้มโอค่ะ อยู่ที่ช่องช่างโยบุรีรัมย์รถขุดค่ะ มื้อนี้สาวส้มโอก็สิมาพูดถึงเรื่องของการปลูกต้นไม้เด้อค่ะ พี่น้องปลูกต้นไม้ยังไงไม่ให้สูญเสียเวลาสูญเสียเงินทอง หลายๆคนนะคะ พี่น้องที่อยากปลูกต้นไม้แต่ว่าบ่มีความรู้ ฉันสิปลูกจั่งใดก็ได้บ่ได้สนใจไผสิปลูกต้นใดก่อนอันใดจั่งใดอันนี้คือคนที่บ่ได้ศึกษามาก่อนนะคะ พี่น้องคะมันก็เลยเฮ็ดให้เราผิดพลาดในการปลูกต้นไม้แล้วก็สิสูญเสียทั้งเวลาสูญเสียทั้งเงินทองสิซื้อต้นไม้มา อันดับแรกเลยที่พี่น้องควรสิรู้ก็คือไม้ป่ากับไม้ผลอย่าสิปลูกรวมกันเด้อค่ะพี่น้องคะอันนี้คือสิ่งสำคัญเลย ไม้ป่านี่เพิ่นสิเจริญเติบโตเองตามธรรมชาติได้เด้อค่ะพี่น้องก็สิเป็นพวกต้นไม้ใหญ่ๆพวกที่ไม้เป็นพุ่มจั่งซี้แหมค่ะอย่างเช่นต้นไทรต้นยางใหญ่แล้วก็ต้นตะเคียนต้นอโศกจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะแต่ว่าไม้ผลนี่คือเพิ่นสิเป็นพืชที่เราต้องดูแลเพิ่น พวกต้นบักม่วง ต้นกล้วย ต้นเงาะ ต้นลำไย หรือว่าต้นบักเขียบ ต้นบักสีดา หรือว่าลิ้นจี่ ต้นบักมี่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะนี่คือต้นไม้ที่เราต้องดูแลรักษาให้เพิ่นเจริญเติบโต เพิ่นสิเพิ่นสิบ่ทนทานคือจั่งพวกไม้ป่าเดะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกไม้ป่านี่ เวลาเพิ่นใหญ่มาเพิ่นก็สิเป็นร่มเป็นพุ่มใหญ่ใหญ่แม่นบ่ แต่ว่าไม้ผลนี่เพิ่นต้องการแสงแดด มันก็สิบ่มีแสงแดดที่สิมาสร้างสังเคราะห์แสงให้เจ้าของเจริญเติบโตได้บัดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคันแม่นเราปลูกไม้ป่ากับไม้ผลรวมกัน ไม้ป่าเพิ่นก็สิใหญ่ถมกันกับไม้ผลก็สิเฮ็ดให้ไม้ผลของเรานี่บ่ใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง หลายคนลองไปสังเกตอยู่สวนเจ้าของเบิ่งเด้อว่า เป็นหยังต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันคือบ่ใหญ่จักเทื่อ ปลูกใกล้ต้นอิหยังบ่ อันนี้เราต้องไปสังเกตเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะ เรื่องแสงนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าโดยส่วนมากต้นไม้ที่เพิ่นสิใหญ่เร็วนี่ เพิ่นก็ต้องการแสงที่สิมาสังเคราะห์ใบมันให้มันออกดอกออกผลไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ อยากให้พี่น้องกลับไปย้อนคิดกลับไปย้อนเบิ่งว่าที่เจ้าของปลูกน่ะมันถูกต้องบ่ เราสิบ่ต้องมาเสียเวลาแล้วก็เสียดายทีหลังนะคะ พี่น้องว่าเป็นหยังต้นไม้ที่เราปลูกคือบ่ใหญ่จักเทื่อ ซื้อมาก็เสียเวลาปลูกซื่อๆเสียเงินเสียทองซื่อๆ หลายๆคนฟังคลิปนี้แล้วก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะ อันใดที่มันพอเป็นความรู้เป็นประโยชน์ให้แก่พี่แก่น้องสาวส้มโอก็อยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ สำหรับสาวส้มโอแล้วปีนี้ก็เป็นปีแรกนะคะ พี่น้องที่ปลูกต้นไม้ก็เรียนรู้นำกันไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องคะ อันใดถูกอันใดผิดเราก็ลองผิดลองถูกไปนำกันค่ะ แต่ว่าอยู่สวนก็ดีแน่มีการจัดการแบ่งโซนในการปลูกค่ะพี่น้องคะ แล้วจะคอยเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใดนะคะ พี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากลุงป้าน้าอาติดตามผลงานของสาวส้มโอกับช่างโยในเด้อจ้า จังไดคันมีสาระดีๆความรู้ใหม่ๆเดี๋ยวสาวส้มโอสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมทุกท่านจ้า